ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังแข่งในรอบลีกเฟสนะครับ แต่ว่าก็มีการคาดเดาฟันธงกันแล้ว คนคนนั้นก็คืออันเช่ครับคาร์โลอันเชลอตติกุนซือมากฝีมือนะครับ ผันตัวเองไปคุมทีมชาติบราซิลอยู่ขณะนี้ ก็ออกมาฟันธงนะครับ อันเชลอตติบอกว่า จะมีเพียงแค่ 4 ทีมเท่านั้นนะครับในสายตาของเขาที่ มีสิทธิ์ที่จะแย่งแชมป์ นั่นก็คือเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้และแชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ แน่นอนครับการแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ก็ มีหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับอ้าวทำไมไม่พูดถึงทีมอื่นๆบ้างนะครับอย่างเช่นอาร์เซนอลนะครับที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างยอดเยี่ยม เก็บชัยชนะนำจ่าฝูงอยู่ด้วยนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมมองข้ามอาร์เซนอลนะครับแต่ว่า 4 ทีมที่ อันเชลอตติฟันธงมาเนี่ยมันก็น่าลุ้นหมดนะครับแชมป์เก่าโอ้โหแชมป์เก่านี่ ปารีสเปเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย มองข้ามไม่ได้ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังร้อนแรงล่าสุดก็ถล่มลิเวอร์พูลมา 3-0 บาเยิร์นมิวนิกโอ้โหทีมนี้ไร้เทียมทานนะครับแฮร์รี่เคน กับทางด้านหลุยส์ดิอาซนี่สุดยอดจริงๆเรอัลมาดริดนี่แชมป์เยอะที่สุดนะครับก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 4 ทีมนี้มองข้ามไม่ได้แต่อีกหลายทีมที่อันเชลอตติไม่ได้พูดถึงก็มองข้ามไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN